ธงชาติไทยของเราเนี่ยสวยงามมากที่สุด แต่ครูหรือทุกๆท่านก็คงต้องยอมรับว่า เราตลอดจนลูกหลานเราให้ความสำคัญกับธงชาติไทยน้อยเกินไปหรือเปล่า แต่ธงชาติยังคงโบกสะบัด ปกป้องเป็นร่มเงาของคนในชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนที่เปลี่ยนแปลงคือคนในชาติ มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะหันมาหวงแหนให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย คือธงชาติไทยของเราค่ะ ลองลองฟังดูนะคะ แล้วเก็บไว้ในหัวใจฝากทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งชีวิตทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจ กันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา ฝากธงชาติด้วยนะคะ ปรบมือให้กับธงชาติของเราด้วยค่ะ สวยที่สุดคือธงชาติของประเทศไทยเราค่ะ ครูนะคะอุไรวรรณเอกพันธ์ค่ะ ถ้าจะให้ครูพูดด้วยชุดนี้ก็น่าจะหัวคว่ำขมำหายไปนะคะครูขอเวลานะคะตรงนี้เป็นการแนะนำตัวครูนะคะผ่าน Presentation ว่าครูคนนี้อุไรวรรณเอกพันธ์หรือเขาเรียกกันว่าครูแหม่มเนี่ยนะคะตัวตนเป็นอย่างไรทำอะไรมาบ้างนะคะวันนี้หลายๆคนก็ล้วนแต่เป็นคนเก่งนะคะที่มานั่งฟังอยู่เฮ้ยคนที่พูดก็ต้องเก่งด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะความเก่ง ไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นความเก่ง เป็นความทุ่มเท ความรักชาติของผู้หญิงคนนี้นะคะ อายุเนี่ยหกสิบกว่าปีแล้วค่ะ นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ อย่าไปสนใจมัน ถ้าใครถามครู ครูจะบอกเขาเลย ครูมีหลานนะคะ ครูเป็นจริงๆแล้วยอสาอายอนี่ครูไม่พูดเลย ครูให้เขาเรียกว่าแม่ ครูบอกเขาว่าถ้าลูกเรียกว่ายอสาอายอเนี่ยนะ แล้วเวลาที่ไปทำกิจกรรมนะ บางครั้งครูเป็นซูเปอร์แมน ครูเป็นกัปตันอเมริกา ไอ้ยาย ยาย โอ้ครูหมดแรงเลย เพราะฉะนั้นก็เลยบอกแม่เขาว่าแม่ขอเถอะ อย่าเรียกยอสายอเลย เรียกแม่แหม่มก็พอนะ เพราะว่ามันทำให้ครูมีพลัง กลับบ้านไปหลายท่านอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสรรพนามของตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสรีภาพที่ไม่ได้ไปทำอะไรของใครนะคะ แต่อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะคะ มองครูแหม่มของพวกเขาเป็นฮีโร่ของพวกเขา เพราะที่ทำงานของเรามีซูเปอร์แมน มีกัปตันอเมริกา มีสไปเดอร์แมน ทุกคนค่ะเป็นหมดเลยค่ะ เป็นแม้กระทั่งเจ้าหญิงของเด็กๆทุกๆคน เอาคนนั้นคนนั้นเป็นเจ้าหญิงอะไรคะ เป็นจัสมินค่ะนะคะครูแหม่มเนี่ยเป็นใครคะครูเจี๊ยบ เป็นเบฟค่ะนะคะเบฟต้องสนๆแล้วมีธนูนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคนขอเวลาดู presentation นะคะที่เป็น งานของครูแหม่มนะคะสามนาทีครูแหม่มลงไปเอาไอ้ชุดเนี้ยแหละมันไม่ใช่บุคลิกครูแหม่มเลยนะคะ เอาออกซะก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ